อร่อย ดูทีวีอยู่รู้สึก อันนี้โคตรเผ็ดและอร่อยเลยยังชอบ ไม่ได้ถ่ายหน้านะครับ เพราะว่าผม น่าจะปากเลอะมันเผ็ด เรากินต่อกัน มีบลูเบอร์รี่ชีสเค้กด้วย เนื่องจากผมไม่เคยกินอยากลองกินดู อย่างอร่อยเลยเมนูเนี้ย กูด ไม่ใช่ข้าวเย็น แต่เป็นอาหารรองท้อง เนื่องจากผมหิว เผ็ด อย่างชอบ เผ็ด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  ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย ต้องบ่นเผ็ดแล้วแหละตอนเนี้ย แสบลิ้น จะหมดแล้ว ก็ปิดคลิปก่อนได้ไหมเนี่ย ปิดคลิปแล้วกันผมเผ็ดไม่ไหวแล้ว